ไอ้มีลูกสาวสะตกลงมีลูกกี่คนวะ เดี๋ยวหนึ่ง
มามา
ถ้าโบไม่มีหมามาโบจะเงียบความ
แป๊บเดียว
โอ้โห
หวังดีไม่มีเลยอ่ะ
อารมณ์เสียนิ่งติ่งนิ่งติ่ง
เลิกกินนานแล้ว
ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นมันจะมาที่โบตลอด
มันอย่างเงี้ยมัน พูดไปยิ้มไปไม่แรงเท่าไหร่
แรงนะเขาไม่ได้เจาะจงด่าหรอกเขาแค่
เจาะ
อ๋อ
แซว
เจาะ
โบว์กัญญารัตน์เย้
กาเลี้ยง
สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะเราขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการ
เรื่องเล่าเช้านี้
เฮ้ย ถ้าเป็นคุณไบร์ทหรือสรยุทธ์
คือ เป็นไป
โอเคคุณไบร์ทคะไหนพูดซิว่ามีข่าวอะไรคะ
โอ้โหมีข่าวหนึ่งสะเทือนใจมามาก
สะเทือนใจขนาดไหนหนักมากไหม
ลูกแจ้งความจับแม่
เรื่อง
เรื่องที่ดินคือแม่มีลูก3 คน
4 หรือ 3เอาดีๆ
4 หรือ 3วันนั้นด้วยกัน 4
อ่ะแล้วยังไงต่อคะ
คือที่จะเล่าให้ฟังก็คือลูกไม่ควรทำกับแม่แบบนี้
เขาทำอะไร
เขาแจ้งความจับแม่
แล้วแม่ไปทำอะไรเขาถึงแจ้งความ
แต่ศาลไม่ฟ้องไม่รับฟ้องเพราะว่ามันผิด
ใครผิด
เหมือนมาแจ้งจับแม่ไม่ได้
เฮ้ยถ้าเกิดว่าแม่โบเข้าใจเลยผิดโบขออภัยด้วยนะโบไม่แน่ใจว่าเขาดูข่าวถูกหรือเปล่า
คือ ถูกดูถูกแต่ก็ต้องค่อยๆเล่าไงคือแม่เขาอ่ะมีที่ดินอยู่แล้วมีลูกสาว3ไอ้มีลูกสาวสะตกลงมีลูกกี่คนวะ เดี๋ยวหนึ่ง
มามา แล้วใครเขาจะไปเชื่อมา
เอานี่เรื่องจริงมี4 คนแล้วมีที่อยู่4
แล้ว
แผงไง
แค่ลูกอ่ะยังไม่ชัวร์เลยแล้วมาม่าจะเอา
ชัวร์ค่ะชัวร์
เขาฟ้องได้นะมาพูดอย่างเงี้ย
เอาเรื่องจริง
น้องไงต่อ
ก็เขาแบ่งแล้วไงแต่ลูกสาวคนโตอ่ะไม่ให้ให้แค่3 คน คนโตไม่ได้ให้แต่ไอคนที่3เป็นผู้ชายเนี่ยมันไม่ยอม
อันนี้ไม่ได้โบไม่รู้ข่าวนะโบฟังจากมานะ
อันนี้เรื่องจริงอันนี้จริงดังมาก
คือแม่เนี่ยจะมอบมรดกที่ดินให้กับลูกๆแต่ลูกมี4
อา เพราะว่า
คนแต่ว่าได้ไม่เท่าเทียมกันลูกเลยไปฟ้องแม่ว่าไม่ให้
ใช่ ใช่ อา
พอพ่อตายก็ยกอันนั้นให้คนโต มันเรื่องจริงอ่ะฟังดิ
เดี๋ยวพ่อมาตรงไหนก่อน
พ่อแม่อยู่ด้วยกันแต่แก่แล้วแม่87แล้วนะแม่พูดอะไรไม่ได้เลยเรื่องที่ดินต้องปล่อยให้พ่อจัดการพอพ่อจัดการเสร็จพ่อก็ทำแบบนี้แหละพอพ่อตายไปแม่ลุกขึ้นมาจัดการให้ก็คือแบ่งให้ทุกคนแต่ไอคนที่ผู้ชายไม่พอใจไปแจ้งความจับมันบอกต้องให้มันคน
ไปไม่ให้คนโตเพราะว่าคนโตไม่ได้มาดูแล
โบไม่เข้าใจมาหรอก
ลืมเซฟไว้อะ
สรุปมีลูกกี่คน
3 หรือ 4
<laughs> โอเคทุกคนนั่งขอเธอนะก็เอาเป็นว่าโบกินบอนดี้นะคะก่อนที่โบจะทำอาหารนะคะ
เดี๋ยวมาเล่าให้ใหม่เดี๋ยวไปจำกัน
เอาขออีกข่าวหนึ่งเป็นข่าวแบบข่าวบ้านเมืองมั่งเมื่อเราดูข่าวแล้วคือต้องบอกว่าคนวัยเนี้ยเขาชอบดูข่าว
นี่กันนะมันดูเยอะอะเดี๋ยวนะ
เอามาหนึ่งที่แบบทัดใจมากแบบว่ามันโดนอกโดนใจอะ
ข่าวต่างประเทศนะคือถนนเนี่ยเกี่ยวกับแม่ก็แหละแต่ว่าเป็นหมี
<laughs>
หมีมีลูกสองตัว รถวิ่งมาเต็มเลย
แล้วหมีอะพยายามจะพาลูกข้ามถนนแล้วโบรู้ไหมว่าหมาดูแล้วแบบโหช่างรักลูกมากแล้วเหมือนจับปูใส่กระด้งอะลูกตัววิ่งไปตัวนึง
ม้ากับหมีใครรักลูกกัน
หมาก็เป็นแม่ไงก็รักลูกไงแต่ว่าเปรียบเทียบไง
ม้ากับหมีใครรักลูกมากกว่ากัน
หมีรักลูก
แล้วแม่รักลูกไหม
รักสิรักมาก
แล้วหมีอ่ะพยายามจะเอาลูกข้ามถนนไปรถน่ะจอดให้หมดเลยเอาข้ามมาครึ่งหนึ่งแล้วนะอีกตัวก็จะกลับไปอีกตัวก็จะวิ่งไปเงี้ยก็เลยเอาไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อเหมือนเคยเห็นแล้ว
ข้ามไป ก็พยายามจะข้ามลูกคาบลูกอ่ะข้ามไปให้ได้มันเหมือนจะรักลูก
ม้าเริ่มเป็นตอนไหนอะ
ไม่เป็นอะไร
แต่ก่อนแกไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
โอ้มันไม่เป็น
โอเคทุกคนก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะเรามีของมานำเสนอ
ยังเล่าไม่จบ
เดี๋ยวไปเอาไว้เล่าเช้านี้แม่ทำอะไรไหม
อ๋อได้
โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเรานะคะวันนี้เป็นเมนูอะไรคะ
กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆ
ใช่วันนี้เป็นกุ้ง
ข้าวผัด ทำอะไร
เป็นคนที่แบบนึกได้ทีละคำแล้วก็จะพูดเดี๋ยววันนี้จะเป็นเมนูกุ้งเป็นกุ้งแม่น้ำเจ้าพระยาเลยไซส์ใหญ่มากแล้วก็เราจะมาทำเป็นข้าวผัดน้ำพริกไข่ปู แล้วเป็นกุ้งเขาเรียกว่าอะไร
กุ้ง
ตายแล้วนั่งด้วยกันแป๊บเดียว
บอ
ก็คือเป็นเมนู ข้าวผัด ใหญ่มากนะ
ไม่ช่วย โอ้โห
มาจากชลบุรีไม่ใช่อยุธยาขอโทษทีบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
และตอนนี้นะคะไม่ได้แบบอัดข้ามวันแต่อย่างใดนะคะที่ฉันไปถ่ายให้คุณบิววราพรก็เลยต้องเปลี่ยนชุดวันนึงเปลี่ยนประมาณ10 กว่าชุดนะทุกคนนี่อันนี้คือเบื้องหลังนี่กำลังย่างกันอยู่นี่เป็นยังไงบ้างคะคุณนกน้อยที่โผบินคุณรับหน้าที่ในการย่างทุกคลิปเลยนะคะ
ร้อนจริงๆเพื่อน
ร้อนมากโบจะบอกว่ากุ้งคือตัวใหญ่มากดูแล้วมันน่ากินมากเลยดูดิโอ้แม่เจ้าว้าวขึ้นให้หน่อยนะคะร้านนี้เลยปิ้ง
วันนี้เราจะมาผัดข้าวกันด้วยกระทะจาโคล่าสตาร์กระทะอันนี้ไม่ติดนะคะผัดง่ายก็ใส่อันนี้ลงไปก่อน เราก็จะผัดคือทอดอะไรก็ไม่ติดนะคะร้อนเร็วด้วย ไฟแรงไปปะ มันร้อนแสงอ่ะ
แถมตะหลิวมาให้ด้วยเนี่ยมามา
โอ้โหหรือว่าจับถนัดมือ ไม่ติด
กระทะอะไรนะมามะ
จาโคล่าสตาร์ค่ะ ไม่ทำความยุ่งยากให้เราเพราะว่าโอ้เวลาทอดปลาแต่ก่อนนะปลามาสวยๆทอดไปทอดมาโอ้โหเละเทะหนังติดมั่งอะไรมั่งตั้งแต่มาใช้จาโคล่าสตาร์โอ้โหดีมากๆ
ขายอะไรแม่ขายอะไร
ขายกระทะ
ชื่อว่า
อะไรนะ
จาโคล่า
จาโคล่า
ไม่แล้วกระทะไม่ได้แบบสปอนอะไร
ใช่ใช่
อันนี้เป็นการฝึกนะคะเรียกได้ว่าเป็นการฝึกคนของเราให้แข็งแรงในวันที่โบเหนื่อยหรือท้อเนี่ยเราจะกลับ
ฮัลโหล
ก็เดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะคะ
เขาให้กุ้งเรารีวิวใช่ไหม
เขาอยากให้ลองชิมเราก็เลยแบบอ่ะจัดมาติ้งให้ก่อนเพราะว่ากุ้งตัวใหญ่จริงตั้งแต่กินมาช่องเราไม่เคยมีกุ้งตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนี่เรียบร้อยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกัน ทุกคนสวัสดีค่ะแล้ววันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว
วันนี้อารมณ์ดี
ไม่มันคือต้องอารมณ์ดีทุกวันนะเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยเขาก็ไปเจออะไรมาแล้วมาดูเรานะ
เขาจะได้ไม่เครียด
เพื่อนๆมากินกุ้งกับลุงแล้วเนี่ยบ่อลุงเนี่ยลุงเลี้ยงเองกับมือ
คือแบบปล่อยให้แกอยู่โดยที่ไม่มีการควบคุมอ่ะแป๊บเดียว
ไม่มีหมามาโบจะเงียบ
เพราะว่าหมามาเนี่ยเริ่ม
มาพยายามจะทำให้มันถึงล้านซับเร็วๆเข้าใจไหม
เข้าใจโบขอบคุณ
ที่ทุกทำทุกวันเนี้ย
โบขอบคุณหมามากนะ
ล่ะ
ความพอดีมันต้องมีรัตนา
ความหวังดีไม่มีเลยอ่ะ
อารมณ์เสีย
กุ้งนะคะจากร้านนี้นะคะบดิตให้นี่จะบอกว่ากุ้งตัวใหญ่มากๆเขาจะส่งเป็นรถควบคุมอุณหภูมิมาให้ 1-2 วันถึงนะคะแล้วดูมันคือเอาจริงถ้าเกิดว่าคนย่างเป็นอ่ะจะน่ากินกว่านี้แต่บ้านเราย่างแห้งก็จะประมาณนี้นี่นะคะดูนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะใส่ลงไปแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะทำยังไงต่อมันกุ้งเยิ้มๆแบบนี้นะคะ
อุ้ยเนื้อกุ้งเขาอ่ะ นิ่มมาก
โอ้โหเฮ้ยขอข้าวนิดนึงได้ปะข้าวใส่นี้นึง
อ๋อนึกว่าเอาข้าวในหม้อ
โอ้โห มันในบาสสู้ไม่ได้เลย
โอ้ my god
อร่อยมาก
รัตนา
ยิ่งนับวันยิ่งจะไปกันใหญ่นะ
ไปไหนล่ะ
เฮ้ยเขาทำไงให้มันเป็นอย่างเงี้ย
มีความหอมมันกุ้งข้าวนุ่มข้าวมีความแบบซีฟู้ดเล็กๆอร่อยมาก
ต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าย่างเป็นเนี่ยจะไม่ใช่แบบนี้นะอย่างนี้มันจะค่อนข้างแห้งไปนิดนึง โอ้โห โอ้โห
จะบีบทำไม อร่อยมาก
เนื้อแบบเนื้อเลย
กุ้งรสมากราคาเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้มันเป็นไซส์แบบ 2-3 ตัวโลเขามีหลายไซส์ให้เลือก
นี่โอ้โหมากเลยเพราะว่าไปกินที่ร้านอ่ะบางทีบางร้านยังไม่จุใจเท่านี้นะสิ่งที่แตกต่างคือมันแห้งไปนิดเดียวแต่ความอร่อยคือเอาไปเลย 100% นะแม่นะอร่อยไหม
อร่อยมากมันนุ่มไง
ส่งแบบควบคุมอุณหภูมิมาแล้วนะยังอร่อยขนาดนี้เลยอ่ะอันนี้อร่อยจริงๆนะขึ้นไอจีให้อีกรอบได้ไหม
ได้
มาชอบตรงที่เนื้อมันนุ่ม
ถ้าเป็นไซส์3ตัวโลจะอยู่ที่ตัวละ350 บาท
ถูกหรือแพงวะเดี๋ยวก่อนถูกนะตัวนี้คือ300 บาทเหรอ
350
โอ้ย
จำไม่ได้ไปกินร้านร้านนึงเขาบอกว่าตัว700อ่ะของเขาว่าจำได้ปะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
ตอนตัว700เล็กกว่านี้
ไอ้นั่นน่ะถูกมวย
ที่ไหน
ได้ตั้ง70 กว่า10ตัวกุ้งเต้นน่ะ
ว่าแล้วเต้นยังไง
นิ่งติ่งนิ่งติ่ง
ไม่ได้กินนานแล้ว
เดี๋ยวเร็วๆนี้มีกุ้งเต้นกุ้งเต้นแบบว่าเอาเป็นบ่อมาอยู่นี้นะแล้วก็มีออกซิเจนนะ
โอ้ยงั้นก็เกินไปนะ
เฮ้ยหมาเคยชอบกุ้งเต้นมาจำได้ปะเนี่ย
ก็ไม่อยากเห็นทำมาทำเองไงให้เขาซื้อมาทำให้
วงการนี้เข้าแล้วออกยากมากค่ะ
อร่อยค่ะ สด
อร่อยมาก ให้ทำอย่างนี้นะทุกคนทำอย่างนี้เอาข้าวมาอย่างนี้คลุกอย่างนี้คลุกให้มันออกมาให้หมด
พนักงานโอ้กระจูโทรมาหาแคทบอกว่าเฮียไปกินแล้วเขาลืมเอาน้ำสลัดมาให้แล้วจะให้พนักงานมาส่งให้ไหมคะ
แล้วทำไมถึงโทรเบอร์เราอะไม่งั้นก็โทรบอกเอาเบอร์เฮียไปดิจำมาวันที่บอกได้ปะไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นมันจะมาที่โบตลอด เฮียลืมเอาน้ำสลัดกลับบ้านเกี่ยวอะไรกับโบก่อน
ไปอิ่ม ตัวเดียวอิ่มเพื่อนๆโอ้โหกุ้ง
มันยังไม่แห้งแล้วมันจะนุ่มมันจะหนึบมันจะสู้ฟัน
เธอไม่รู้หรอกเธอไม่เป็นลุงเธอไม่รู้หรอก
ว่า
มันนุ่ม
เฮ้ยรู้ป่ะกินตัวเดียวโคตรอิ่มเลยอะ
อร่อยมาก
ดู
มือเลย
ในบ้านเหลือ2ตัวนะ
แต่ว่าใครที่ส่งมาถ้าอร่อยอุดหนุนเลยนะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอน
มันนุ่ม
เนี่ยทำงี้นะทุกคนเอาเป็นข้าวเปล่าก็ได้นะคะ
นี่เป็นมันกุ้งแบบ 100% เลยนะตอนแรกจะเอามันปูเฮียมาด้วยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นข้าวคลุกมันกุ้งอีกเราจะเลี่ยนเนี่ย
เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะเอามันกุ้งเฮียมาทำเมนูอะไรติดตามนะ
มวยได้สองตัวป่ะ
ตัวเดียวค่ะจอด
โอ้โหอร่อยมากดีโดดีดง
ดง ตรงโจ๊ะอง
อร่อยมาก
กินกุ้งต้องกินมือ
กินข้าวดีกว่า
กุ้งพันนี้ก็ต้องเผาอย่างเดียวนะเอาไปต้มไม่ได้นะ
ทำอะไรก็ไม่ได้
ผัดกะเพราก็ไม่ได้นะ
โบเคยเห็นผัดไทยเฮ้ยเราน่าทำผัดไทยเนาะผัดไทยกุ้งแม่น้ำยักษ์ไงวันนี้อร่อยมากนะคะดิฉันพูดเลยไอจีขึ้นอีกรอบเด้ง
ทุกคนไปซื้อกันนะนี่คือแบบเขาไม่ได้อะไรกับเราเลยนะแต่ว่ามันอร่อยมากอะ
ทำอย่างนี้แล้วอยากกินนี่แหละอยากกินอาหารอินเดียเห็นเขากินแล้วอยากกินอ่ะเรากินปะ เป็นไงรสชาติ
เราไม่คุ้นอ่ะเขาไม่กินช้อนใช้มืออย่างเดียวมันอร่อยไง
ใช่ใช่ใช่
ถ้ากินช้อนเขาจะมองหน้าเลยล่ะ
เขามองหน้าทำไม
แต่ประเทศเขาอะทำด้วยมืออย่างเดียวเขา
ผสมอย่างเดียวอะ
อาจจะไม่ใช่ทุกที่แต่ว่าบางที่อะมีก็คือถ้าเกิดว่าจะควานอะไรก็คือจะไม่ใช้กระบวยแต่ว่าแขนนะครึ่งเคยเห็นใน TikTok ตอนแรกตกใจว่าไม่ใช่แค่นี้นะควานลงไปเลย
หวานมันฉันคือเธออะ
โอเคทุกคนเป็นคลิปที่จบเร็วมากคือเหมือนมาจ้วงแล้วก็ไปแล้วอะโอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณร้านนี้ด้วยเดี๋ยวขึ้นให้
ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่
อร่อยมากและฟังเลยนะเดี๋ยวจะอุดหนุนแน่นอนเพราะว่า
เราต้องทำอะไรอีกเยอะ
ใช่เพราะอร่อยมากก็เดี๋ยววันนี้นะคะก็เรา3คนนะคะ
ขอตัวลาไปก่อน
ใช่อ่ะมาปิด
อร่อยค่ะ
ขายร้านนี้หน่อย
ก็สนใจก็โทรไปสั่งได้นะคะร้านนี้อร่อยมาก สดค่ะสดสด
ไม่ได้เรื่อง
มันปู
ลุงน้อย
สนใจก็เพื่อนๆแวะไปนะสั่งเขาได้เขาไปส่งให้
ส่งสั่ง
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ลุงกับลุงโบด้วยนะ
ต้องการให้ทำอะไรก็บอกมา
มันอย่างเงี้ยมัน ขอโทษด้วยแรงไว้หน่อยถ้าจะรำคาญแล้วเวลาเราพูดแล้วก็ชอบแซมอ่ะ พูดไปยิ้มไปไม่แรงเท่าไหร่
แรงนะ
โดนด่าแล้วจะขำทำไมเรา
เขาไม่ได้เจาะจงด่าหรอกเขาแค่
อ๋อ
เจาะ
แซว
ว่าอะไรไม่สลด
ไม่แล้วไม่กล้าพูดอะไรวะไม่ได้แย่งพูดนะ ลุงน้อยว่าไง
เวลาเขาจะทำงานเขาให้ทำก็ทำเวลาคนอื่นทำอย่าไปแส่
พอแล้วเราอะโกรธไหมโกรธเขาไหมเขาว่าอย่างเงี้ย
ยัง ไม่โกรธ
จ่ายอย่างเงี้ยไม่ถืออีกเหรอ
เขาพูดถูก เขาพูดถูก
ไม่เป็นไร โอเคทุกคนก็เป็นเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นยุค 70 นะคะใช่ปะ
ยัง5เอง
ลุงน้อยเกิดปีอะไร
25เลยนะ
ปีมะชวด
ปีชวดเหรอ
มีหน้ามันเข้ากันได้
ลุงน้อยยุค60
แจ้ปีม้าปะมีหน้าโดนดีดออกมาเลย
เข้า
โอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอ
เฮ้ย
ฝาก IG นี้ไปด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ